หลักคิดอยู่ข้อหนึ่งนะซึ่งมันยังถูกเสมอคืออย่าใช้เกินที่หาได้
อืม
มันยังเป็นคำพูดที่ถูกต้องเสมอไม่ว่าเราจะมาอ้างความจำเป็นอะไรก็ตามที่อยากจะมีสินทรัพย์อะไรสักตัวหนึ่งต้องกู้ซื้อเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ตามเนะใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้ยังเป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้การเงินของเราไม่เดือดร้อนนะครับทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะใช้สินเชื่อหรือมีความจำเป็นจะต้องใช้ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ากรุณาเอาความจำเป็นของคุณนะบวกคำว่าพร้อมด้วย อย่ามาตั้งโจทย์แค่ว่าจำเป็นจำเป็นเนาะเพราะฉะนั้นคำว่าพร้อมพร้อมดูยังไง
อือๆ
ก็เมื่อกี้ก็บอกอพูดถึงตัวงบรายรับรายจ่ายล่วงหน้าแล้วนี่
อืม
งบรายรับรายจ่ายล่วงหน้าไม่ได้เอาไว้ใช้แก้หนี้อย่างเดียว
ค่ะ
มันสามารถใช้วางแผนการเงินได้ด้วยวางแผนคือมองให้เห็นอนาคตว่าจะเกิดอะไร แล้วถอยกลับมาเตรียมการวันนี้
อืม
ดังนั้นถ้าอีกสามเดือนข้างหน้าคุณจะกู้ซื้อบ้าน
ค่ะ
สามเดือนข้างหน้าคุณจะกู้ซื้อรถมันจะมีค่างวดบ้านค่างวดรถ คุณลองใส่มันเข้าไปในงบการเงินอีกสามเดือนข้างหน้าสิแล้วเหลือบมองบรรทัดสุดท้ายทำไมต้องมองบรรทัดสุดท้ายก็คล้ายๆกับธุรกิจงบรายรับรายจ่ายของบุคคลก็คืองบกำไรขาดทุนของกิจการ
อืม
คนทำธุรกิจเขาก็มองบรรทัดสุดท้ายว่าเขาขาดทุนหรือกำไร
อืม
ถ้ากำค่าขาดทุนไปเรื่อยๆเขาก็อยู่ไม่ได้ธุรกิจ
อืม
มนุษย์เราเหมือนกันครับขาดทุนทุกขาดทุนทุกเดือนก็ต้องตายเหมือนกันอยู่ไม่ได้หรอก นะเพราะฉะนั้น อย่ามองแค่ความจำเป็นมันมีเรื่องของความพร้อมและความพร้อมนั้นไม่ใช่สั้นๆ
ค่ะ
ถ้าผ่อนของคือสิบเดือนเป็นอย่างน้อย ถ้ารถยนต์มันคือความพร้อมระดับหกสิบเดือน ถ้าบ้านมันคือความพร้อมระดับสามร้อยหกสิบเดือนนะ